โอ้ย ปันไดสิมาเนี่ยอ๋อมันเวลาอันหมอลำเขาก็สิเล่นแล้วโอ้ย โอ้ย ฮอดใส่แล้วเนี่ยปันไดสิมาฮอดเนี่ยสิเด้หมอลำก็สิเล่นแล้ว คันฉันมีรถได้หน่อยจากคันนึงน่ะคือสิดีเนาะแบบประหยัดน้ำมันไอ้อย่างเสียสีขันมาล้อมูล้อพวกโอ้ย บ่ได้แล่นใหม่เลย
โอ๊ยรถเป็นไรวะ โอ๊ยติด ติดยากจัง ไปแก ฉันมารับแล้วเนี่ย
โอ้ย กูก็รอมึงจะโดดแล้วเนี่ยเนี่ยสู
โอ๊ย
บ่ได้ไปแล่นไม่แล่นไหลน้ำเขาดอก
สิไปสายเจ้าสิไปสาย
ไป
อะ อะ
เฮ้ยแกรถเป็นไรหรอ เฮ้ย
เบื่อจริงๆเลยอ่ะมันชอบดับนะรถคันนี้
โอ้ยกูสิได้ไปเบิ่งหมอลำบ่สูมือเนี่ยโอ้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 ย อารมณ์เสีย
ทำ แล้วจะทำยังไงล่ะรถมันพังแล้วเนี่ย
มึงลองสตาร์ทได้สิ ติดไหมแก
ไม่ติดเลยอ่ะ
เฮ้ยแกมานี่มานี่เดี๋ยวฉันสตาร์ทเองก็ได้ อ้าวมันคือว่าติดละแม่ นั่นแหละก็บ่ติดดอกเอ้ยบ่ได้ไปเบิ่งหรอกหมอลำมึงเนี่ย
ก็ได้ดูแล้ววันเนี้ย
เธอรถเป็นอะไรอ่ะ
รถเสียสตาร์มีจีแต่แม่ ป้าเทจังไหนคือได้ขี่รถงามเธอเอ้ยจะเฮ็ดจังไหน
สวยมาก
รถเป็น คลาสสิกพร้อมเด้ป้าจังไหนฉันนี่มีได้วาสนาได้ขี่รถน้ำเจ้าแบบนี้เนาะ
เธอมาดูรถฉันก่อนไหมล่ะ
แต่งามๆแบบเนี้ยอัน ดาวไลน์ปะไดเนี่ย
ฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถก็ได้
โอ้ยดีอ่ะ
ป้าด ป้าดเป็นแต่อัน
อยากได้
เออแก
สวยส่องกระจกก่อน
ไม่ไม่เป็นแต่เอาอันไว้อันนี้แหน่เอาไปไว้ถ้าเบิ้งหมอลำเนาะยิงเอาไปไปไปเบิ้งน้ำเพิ่นดู
โอ๊ยเกอะเกอะเกอะ
ได้ได้เบิ้งดู
มาดูมาดู
นี่แก รถคันนี้นะ ฉันออกมาจากซูซูกิบางบัวทอง ฟรีดาวน์พร้อมแต่งแบบนี้เลยนะ แอร์ก็เย็น ภายในก็หรูหรา นั่งสบายมาก แถมประหยัดน้ำมันอีกต่างหาก ขนสัมภาระได้เยอะ แกชอบใช่ไหมล่ะ
โอ้ย มางามผลงามมาเถอะหนูเลิศ นี่ลาไปเบิ้งหมอลำเก๋ๆเนาะ เออแกว่ามันสวยปะ
สวยมาก
เออก็ได้อยู่เรื่อยๆงามเนาะบอกกับสีงาม แบบ
ภายในก็กว้าง
พวงมาลัยกับคือมินิเนาะประหยัดน้ำมันบ่เอื้อย
ประหยัดน้ำมัน ยี่สิบสาม
อ่า
กิโลลิตร
เตี้ย
ใช่
ภายในก็หรูนะแกเลิศคือแบบ ถ้าเราออกนะไม่ต้องไปขับมอเตอร์ไซค์ไปดูหมอลำแล้วป้าจีป้าก็คือ
ออก ออกง่ายมาก
ชิมิหา
ฟรีดาวน์
เฮ้ยแก ฟรีดาวแล้วแบบผ่อนเท่าไหร่อ่ะ
ผ่อนถูกมาก
ใช่ไหม
ใช่ แถมได้แต่งแบบนี้เลยด้วย
โอ้ยเลิศ
เฮ้ย เฮ้ยแกน่าสนนะว่าแต่ต้องต้องเข้าไปโชว์รูมที่ที่ไหนคะเนี่ย
อันนี้ฉันออกมาที่ซูซูกิบางบัวทอง
อ๋อ
บัตรประชาชนใบเดียว
แม่นหมอเอื้อย
ใช่
เขาบอกว่าที่นี่แต่งรถสวยมาก
งั้นไปเลยแกจะได้จะได้ไปออกรถเพื่อจะไปดูหมอลำเก๋ๆ
ไป
ใช่ขับเข้าไปเลยขับเข้าไปเลย
โอเคป่ะ เอออุ้ยเอ้ยฉันมากฉันมากไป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 เบิ่งไป
ไป
บายน้องส้มฉันไปออกรถใหม่ก่อนนะ